สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอาสาพาชมศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลนาจักรนะคะ วันนี้เรามาพบกับเคล็ดลับนะคะ ความสะอาดสุดๆเลยค่ะ ในเรื่องของการทำไตรโครเดอร์มาแห้งพร้อมใช้นะคะ เป็นการบรรจุภัณฑ์นะคะ ตอนนี้เราก็ตัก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 ค่ะ ตักขนาด 1 กิโลกรัมนะคะ ถุงละ 500 กรัมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตักเสร็จแล้วเราเอาไปชั่งน้ำหนักนะคะ น้ำหนัก 500 กรัมจริงไหม โอเคค่ะเขย่าเขย่าเขย่าโอ้เกิน 500 กรัมมาค่ะ ลองวัดใหม่นะคะ ไม่ถึงอีกค่ะ โอเค เราต้องใส่ให้ถึง 500 กรัมนะคะ ตักเข้าตักออกกันอยู่แบบนี้ให้ถึง 500 กรัม บางทีก็แถมไปเป็น 600 กรัมก็มีนะคะ จากนั้นก็บรรจุใส่ถุงขนาด 1 กิโลกรัมค่ะ ถุงขนาดใหญ่ของเรานะคะ จากนั้นนะคะก็รีบปิดปากถุงแล้วก็กดรูดให้สนิทนะคะ อย่าให้เชื้อโรคอื่นเข้านะคะ เราก็ได้ทีละถุงละถุง รับรองเรื่องความสะอาดนะคะ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลนาจักรนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐานนะคะ รับรองความสะอาดแน่นอนค่ะ